และยังไงก็ตามนะคะคุณผู้ฟังคะก็ยังคงมีควันหลงและค่ะทางการเมืองระหว่างสสพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะกับพรรคพลังประชารัฐกับพรรคภูมิใจไทยจากเรื่องของการแก้ปัญหาโควิดที่ยังคงมีให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นก็คือปัญหาระหว่างคุณศิระเจนจาคะกับทางคุณสุประชัยใจสมุทรนั่นเองคือเมื่อวานคุณผู้ฟังวันนี้จะมีภาพนะคะลงกันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับด้วยกันกับที่คุณศิระเนี่ยเป็นนอนลงนะคะเหมือนเป็นการซ้อมนะคะเป็นการซ้อมเอาไว้ก่อนหน้านี้แหละนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นวิธีการให้ข่าวของคุณศิระเขาละสีสันตลอดนะคะคุณศิระเจนจาคะค่ะพูดถึงคุณสุประชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะมีความเหมาะสมในการโยนความผิดกันไปมาหรือไม่หรือการหาแพะรับบาปกลัวลูกพี่ไม่รักหรือเปล่าต้องออกมาปกป้องโดยที่ไม่มีสาเหตุได้ตอบนะคะอ่าแล้วก็ทางตัวของคุณศิระเองก็บอกว่า เรื่องแบบนี้นะนะคะเป็นการออกมาพูดแบบไม่มีสาเหตุแล้วก็โต้ตอบเนี่ยก็ไม่ได้ดูเลยว่าแตะเรื่องอะไรออกมาโวยวายกลัวไม่ได้ลงเลือกตั้งครั้งหน้าเหรอหรือว่าไม่มีเขตจะลงฝ่ายการเมืองเนี่ยเขามีหน้าที่แก้ไขไม่ใช่โยนขี้ใส่กัน เราต้องหาวิธีในการแก้ปัญหาไปดูการแทงม้าตัวเดียวในการจัดซื้อวัคซีนล็อตแรกใช่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไม่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยในการ เซ็นสัญญาซื้อขายกันได้ยังพูดกับอธิบดีกรมควบคุมโรคในการประชุมคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์และ ไอ ซี ที เลยว่าเงินภาษีประชาชนเนี่ยใช้อะไรไปจะต้องเปิดเผยได้เรื่องนี้มันมีผลต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยตอนนั้นเนี่ยประชาชนดีใจทั้งประเทศอุ่นใจแต่ว่าวันนี้หลอนกันทั้งประเทศตื่นเช้ามาก็หลอนการตายยังไงก็ต้องตายแต่ว่าการตายครั้งนี้มันไม่ปกติแพะมันก็คือแพะมันไม่ใช่เหรอหรือจะเอามากินเป็นข้าวหมกแพะนี่ ก็เป็นการพูดของทางตัวคุณศิระเจนจาคะเขาละค่ะทีนี้มาดูคุณสุประชัยใจสมุทร ทางด้านตัวของคุณสุประชัยใจสมุทรเองนะคะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นในทะเบียนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวค่ะถึงกรณีของคุณศิระเจนจาคะนี่แหละที่ลงไปนอนในโลงศพแล้วก็มีการเรียกร้องให้ปลดนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคออกจากตำแหน่งเพราะว่าคุมโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กทมไม่ได้โดยนำเอกสารคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ หกทับสองห้าหกสี่ เรื่องการจัดตั้งศูนย์บูรณาการในการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ ห้า พฤษภาคมพร้อมกับนำเอาภาพคุณศิระค่ะนอนในโลงศพเนี่ยมาเป็นภาพประกอบด้วย วันนี้เห็นข่าวสสกทมในศิระเนี่ยลงโลงซ้อมตายกล่าวหาระบบสาธารณสุขล้มเหลวและมีการกล่าวพาดพิงถึงตัวของคุณสุประชัยและก็คุณหมอในกระทรวงสาธารณสุขที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักแต่ไม่ถือสาหาความกับคนพนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วสิ่งที่อึดอัดขัดข้องใจในเรื่องของการบริหารจัดการโควิดในกรุงเทพที่เละเทะอยู่ในวันนี้เพราะเรื่องของการบริหารจัดการในพื้นที่กรุงเทพนั้น นายกพลเอกประยุทธ์เองได้ออกคำสั่งแต่งตั้งตามคำสั่งที่ หกทับสองห้าหกสี่ เรื่องของการจัดตั้งศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งคำสั่งคำสั่งนี้เนี่ยมีนายกเป็นผู้อำนวยการศูนย์เองมีเลขาสภาความมั่นคงผู้ว่ากทม ปลัดกระทรวงหลายกระทรวงเป็นรองผู้อำนวยการมีอธิบดีจากกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นกรรมการแน่นอนไม่มีรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่ในคณะนี้ซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยคนกระทรวงสาธารณสุขเขาจะคิดกันยังไงจะคิดเห็นยังไงไม่ทราบแต่ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานโดยจิตวิญญาณของแพทย์และคนสาธารณสุขเด็กคุณสุประชัยก็บอกเอาไว้และยังบอกต่อไปอีกว่าเมื่อดูหน้าที่และก็อำนาจของคณะกรรมการสามข้อแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าครอบจักรวาลทั่วฟ้ากทมและกทมที่อยู่ใต้อำนาจนายกในฐานะผอ.สบคและก็หัวหน้าศูนย์ควบคุมโควิดกทมและปริมณฑลแต่ว่าทำงานไม่ได้ล้มเหลวจนประชาชนเนี่ยตายคาบ้านอย่างที่เห็นและคนถูกด่าก็คือกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ด่าคุณอนุทินชาญวีรกูลทั้งๆที่ไม่มีหน้าที่ไม่มีอำนาจตามคำสั่งเวลานี้เนี่ยหนักที่สุดก็คือกทม กทมที่ไม่ได้อยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าเป็นผู้ว่าอัศวินคนกทมเนี่ยตายมากที่สุดติดเชื้อมากที่สุดเพราะใครการแก้ปัญหาในรายละเอียดนั้นไม่ควรจะเป็นหน้าที่ของนายกแต่ว่าควรจะเป็นเรื่องของผู้ว่ากทมอัศวินแต่ถามว่าวันนี้ผู้ว่ากทมเนี่ยหายไปไหนแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีหรือเปล่าหรือว่าเดินตามหลังสถานการณ์อยู่กี่ก้าวรู้ไหมนี่แหละค่ะก็มีการชี้ไปที่ตัวของผู้ว่ากทมเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีการระบุนะคะถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนว่าฉีดวัคซีนมั่ว ไม่ได้ฉีดผู้สูงอายุแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงและก็ยังกีดกันกระทรวงสาธารณสุขให้เข้าร่วมนะคะก็เลยทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งสูงขึ้นละค่ะนี่แหละค่ะโอ้โหทางคุณสุประชัยใจสมุทรเองก็ร่ายยาวเลยทีเดียวนะคะมาดูในคอลัมน์ของหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์กันบ้างคุณผู้ฟังคะกับ คอลัมน์ของผักกาดหอมแล้วค่ะวันนี้ก็จะเขียนเอาไว้เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของวัคซีน โดยนะคะใน ในรายละเอียดเนี่ยนะคะที่ลงเอาไว้นี่มาดูกันนะคะหัวข้อวันนี้ของเขาเนี่ยก็คือ save หมอโอภาสแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคกำลังโดนโจมตีจากทางด้านตัวของคุณศิระเจนจาคะออกมาไล่นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคและยังไม่เท่านั้นค่ะยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานด้วยจากทางคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์และ ไอ ซี ที ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่เรียกคุณหมอโอภาสเนี่ยไปชี้แจงในเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนปรากฏว่า ทางด้านนะคะตัวของอนุกรรมาธิการเนี่ยโดยเฉพาะคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรค่ะเมื่อวานก็มีการเรียกร้องให้ปลดนะคะมีการเรียกร้องให้ปลดคุณหมอโอภาสเหมือนกันโดยเรียกร้องไปยังคุณอนุทินให้เปลี่ยนตัวอธิบดีกรมควบคุมโรคหากจะให้บริหารต่อไปแบบนี้ไม่ได้หรอกงบประมาณ หกจุดหนึ่ง พันล้านมันไม่ใช่จำนวนน้อยแล้วก็เป็นเงินกู้ด้วย และคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ในกำหนดให้จัดซื้อวัคซีนที่ป้องกันไวรัสกลายพันธุ์แต่ก็ยังคงซื้อวัคซีนซีโนแวคซื้อมาก็เป็นปัญหาว่าจะนำไปทิ้งที่ไหนเพราะประชาชนไม่เชื่อมั่นไม่ยอมฉีดซีโนแวคนี่คือใบเสร็จที่ยืนยันว่าทำไมถึงมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันอย่างนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคต้องรับผิดชอบนี่แหละค่ะเป็นความเคลื่อนไหวที่มีออกมาจากทางคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรกับคำพูดของคุณยุทธพงศ์ และนะคะในคอลัมน์อ่านเอาเรื่องเนี่ยเขาก็ลงเอาไว้ว่านี่แหละคือการเมือง ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเลยคณะทำงานพิจารณาการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยจริงๆแล้วมันมี สิบแปด คนคือจะไปโทษตัวอธิบดีกรมควบคุมโรคคนเดียวเนี่ยไม่ได้ คณะกรรมการมี สิบแปด คนแต่งตั้งโดยนายกประกอบไปด้วยใครบ้างอ่ะมีศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นประธานมีนายแพทย์โสพลเมฆทนเป็นรองประธานคณะทำงานซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขและคณะทำงานประกอบไปด้วยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงนายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้มเลขาอย.นายแพทย์นครเปรมศรีผอ.สถาบันวัคซีนนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์ธเรศอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพศาสตราจารย์พิชัยสนแจ้งผอ.สำนักพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมหานพานิชนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ก่อพงศ์รุกขพันธ์รองประธานอาวุโสด้านการแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แพทย์หญิงเมธินีไหมแพงผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพนายแพทย์ไพบูลย์เอกแสงสีผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิภารามนายแพทย์พงษ์พัฒน์ประธานวณิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาชัยนายแพทย์นพพรชื่นกลิ่นผู้อำนวยการสถาบันระบบสาธารณสุขนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปแพทย์หญิงจเรียงจันโกมลประธานบริหารโรงพยาบาลในเครือบางประกอบปิยเวชเลขานุการคณะทำงานก็คือนายนายประทีปกีรติเลขาค่ะกรรมการสบค และก็นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมหน้าที่ก็คือคณะกรรมการชุดนี้ก็จะเป็นการบริหารจัดการวัคซีนให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็ครอบคลุมการให้บริการประชาชนได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็อย่าแปลกใจว่าทำไมหมอบุญถึงรู้เรื่องไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดสได้ยังไงเรื่องหุ้นทางกลต.เองก็จะต้องไปดูประเด็น insight ข้อมูลด้วยเพราะฉะนั้นคณะทำงานพิจารณาการจัดหาวัคซีนไม่ได้มีหน้าที่จัดซื้อวัคซีนเพราะเป็นหน้าที่รัฐบาลดีลไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดสมันคือคำตอบของเรื่องนี้บริษัทไฟเซอร์และและทางไบโอนเทคเนี่ยเขาก็ประกาศลงนามสัญญาร่วมกันกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้หมายความว่าไฟเซอร์เซ็นกับคุณหมอโอภาสแต่เป็นการเซ็นกับรัฐบาลรัฐมนตรีอนุทินก็ไปยืนถ่ายรูปอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการจุดกระแสปลดคุณหมอคือพฤติกรรมที่ต่ำเพราะเล่นการเมืองกันแบบนี้นักการเมืองไม่เคยเป็นความหวังของประชาชนเลย